เตรียมส่งมอบบ้านกันอีกหลังหนึ่งแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มุ้ยจะพาเพื่อนๆมาชมความคืบหน้าของโครงการบ้านทอฝันทำเลบ้านบ่อน้ำนะคะ ตอนนี้โครงการของเราเสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็คือบ้านเสร็จพร้อมขายทั้งหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะ เฟสแรกเนี่ยเต็มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เฟสที่สองนะคะ จะเหลือว่างอยู่เพียงสามหลังเท่านั้น บ้านของเรานะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบนขนาดที่ดิน แปดสิบ ตารางวานะคะ ซึ่งวันนี้มุ้ยจะพามาชมตัวอย่างบ้านนะคะ ที่เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สิ่งที่ลูกค้านะคะจะได้รับจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากทางหน้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกล่องไปรษณีย์นะคะ กล่องไปรษณีย์ เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเลขที่บ้านในโครงการเราก็คือ แปดเก้าแปด นะคะ ทับ เนี่ยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นกล่องเหล็กไปรษณีย์นะคะ ก็คือเป็นกล่องพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้มอบให้ลูกค้าฟรีๆไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าทุกหลัง ลูกค้าสามารถเลือกคำมงคลได้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันค่ะ ตัวบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมบริเวณภายนอกก่อน บริเวณนี้นะคะจะเป็นที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้สองคันนะคะ แบบสบายๆเลย เพราะว่าขนาดโรงจอดรถเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ นะคะ แล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณ ห้า เมตร สามารถจอดปิดท้ายได้ลูกค้าไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจอดอีกคันหนึ่งก็สามารถจอดได้ตรงนี้ เดี๋ยวมุ้ยจะพาชมรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนหน้าบ้านนะคะ ที่เราจะจัดสวนให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วในในในขณะที่เราแบบจัดสวนเนี่ยลูกค้าอยากได้ต้นไม้ตัวไหนนะคะ ก็คือสามารถซื้อมาให้ทางเราลงได้ อันนี้ก็คือลูกค้าซื้อมาเตรียมไว้รอนะคะ <coughs> ส่วนข้างบ้านนะคะ เหลือพื้นที่นะคะ ค่อนข้างเยอะ สามารถเดินรอบบ้านได้เลย เนี่ยค่ะ ให้เห็นว่าพื้นที่แบบเหลือสำหรับใช้สอยแล้วก็ใช้ต่อเติมนะคะ ในอนาคตได้ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งเราสามารถ ต่อเติมได้อีกนะคะ และในส่วนของนอกบ้านนะคะ เราจะติดตั้งกล่องกำจัดปลวกไว้ให้ นะคะ ซึ่งเราจะทำการอัดน้ำยานะคะ ถึงสองครั้งก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ทุกหลัง และด้านนอกบริเวณที่เป็นส่วนซักล้างนะคะ เราก็จะมีการต่อก๊อกน้ำแล้วก็เตรียมปลั๊กไว้ให้นะคะสำหรับเครื่องซักผ้า ฝั่งนี้จะเป็นบริเวณที่เหลือด้านข้างนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เป็นพื้นที่สวนนะคะสำหรับให้ลูกค้าพักผ่อนนะคะ ในวันหยุดทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำถังน้ำนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็เราจะมีตัวนี้ติดตั้งให้ทุกหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นถังดักไขมันนะคะ ก็คือต่อออกมาจากครัว นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมในบ้านกันค่ะ บริเวณแรกนะคะที่เราจะเข้ามาเนี่ยจะเป็นบริเวณของโซนรับแขกนะคะ หรือว่า living room นั่นเอง จะสังเกตเห็นได้นะคะว่า มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะสำหรับโซนนั่งดูทีวีโซนพักผ่อน และยังมีการเชื่อมต่อไปยังโซนที่ออกนอกบ้านได้นะคะ ซึ่งก็คือ ตัวตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถเปิดเชื่อมต่อนะคะ เพื่อรับลม นะคะ อากาศค่อนข้างที่จะแบบถ่ายเทนะคะ ลมเย็นมากเลย สังเกตจากผมได้นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ กว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ บริเวณนี้นะคะ เราสามารถ ทานกาแฟนะคะ ตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นอาจจะมีปาร์ตี้ปิ้งย่างนะคะ หมูกระทะกับเพื่อนๆได้อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ สิ่งที่เราจะมีให้คุณลูกค้าอีกนะคะ ก็คือจะเป็นห้องครัว ห้องครัวนะคะ ก็คือ เราจัดไว้แบบเป็นสัดส่วนนะคะ ก็คือมีกระจกกั้น กันควันกันกลิ่นออกนะคะ ครัวนะคะ เราก็จะติดตั้งนะคะ อุปกรณ์พร้อมใช้งานก็คือเตาแก๊สฮูดดูดควัน นะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานแบบสองหลุมนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อตู้นะคะ มาติดตั้งเพิ่มได้ตามความชอบของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็เราติดปูกระเบื้องให้เต็มผนังเลยนะคะ ทางห้องครัวนะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับโซนซักล้าง ออกมาแบบนี้ค่ะ ที่เราพาเดินชมรอบบ้านกันเมื่อสักครู่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถต่อเติมได้สบาย ค่ะ เดี๋ยวมุ้ยจะพาไปชมในส่วนของ private zone นะคะ ก็คือโซนห้องนอนนั่นเองนะคะ บ้านของเราเนี่ยจะ มีสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นห้อง master นะคะ ห้อง master ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็บริเวณที่จะวางเตียงนะคะ ก็คือสามารถ วางเตียงหกฟุตได้สบายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นห้องที่สามารถมองเห็นวิวสวนได้ด้วยนะคะ และในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องน้ำเราเลือกใช้โทนสีนะคะ เป็นโทนขาวเทานะคะ เพื่อให้มีความรู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็สบายตานะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ จะเป็นของ American Standard นะคะ ก็คือเรียกได้ว่ามาตรฐานครบนะคะ จบเลย ส่วนตัวนี้นะคะ ของแถมที่คุณลูกค้าจะได้รับก็คือจะมีกระจก temper นะคะ ซึ่งเป็นกระจกนิรภัย ก็คือมีความปลอดภัยสูง ตัว rain shower แล้วก็ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ซึ่งเช่นกันค่ะ ในส่วนของห้องน้ำรวม ที่ จะเป็นสำหรับอีกสองห้องนะคะ เราก็เพื่อนๆนะคะ ได้ใช้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น อีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่เล็กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถวางเตียงห้าฟุตได้สบายๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะสามารถปรับเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกัน ความสูงของฝ้าเพดานนะคะ ทั้งหลังเลยอยู่ที่ประมาณสามเมตร ค่ะ การออกแบบบ้านของเรานะคะ ก็คือจะเน้น เน้นให้แบบมีแสงจากธรรมชาติเข้ามานะคะ แล้วก็กระจกที่เราใช้ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ทุกพื้นที่จะมีการเชื่อมต่อกันนะคะ อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยจะไซส์เท่ากันนะคะ ห้องเล็ก ก็คือสามารถปรับเป็นห้องทำงานห้องแขกได้ค่ะ หรือว่าห้องเก็บของ ก็คือตามความชอบของลูกค้าเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหม สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการนัดเข้าชมบ้านนะคะ ก็คือสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ที่มุ้ยทิ้งไว้ให้นะคะ ก็คือ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า นะคะ ก็คือสามารถนัดเข้าชมได้เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึง ห้าโมง โทรนัดก่อนล่วงหน้าได้ประมาณ สามสิบ นาที ตอนนี้นะคะ เฟสที่สอง เหลือว่างให้จับจองอีกแค่ สาม หลังเท่านั้น บ้านของเรานะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่นะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนไว้ตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ